สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ เออ มันมันเด้งขึ้นมาในหัวหลายวันแล้วเนาะ ก็ไม่ได้มาทำเลยนะ ลองมาทำหัวข้อนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปคลิปกันค่ะว่ามีพลังงานของ ชาวธาตุใดบ้าง ราศีใดบ้างนะคะ มีพลังงานของใครบ้างคะในนี้ ปึ๊บ Seven of Pentacles Three of Pentacles Five of Pentacles The Fool
แล้วก็เอาพี่เฟิร์สไปตัดต่อ แค่นั้นเอง อ๋อแล้วก็เอาพี่เฟิร์สไปลง
Eight of Swords
YouTube แล้วพี่เฟิร์สก็จะรู้
Six of Wands
เอาพี่เฟิร์สไปลง YouTube เลย
Nine of Wands
ในช่อง YouTube เลย
Seven of Swords Seven of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles ค่ะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังพลังงาน ในตอนนี้นะคะว่ามีสภาวะหรือสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ เหมือนเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้ ลงมือลงแรง หรือได้สร้างอะไรสักอย่างไว้ หรือลงทุนอะไรก็ได้ค่ะ เอ่อ มีการสร้าง มีการลงทุน หรืออะไรต่างๆนานาไปนะคะ แล้วก็มีการทำงานกันเป็นทีม หรือ เอ่อ มีการพูดคุยปรึกษา กับครอบครัวกับทีมที่ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า มันมีผล เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลลัพธ์ อืม ผลลัพธ์งอกเงยแน่นอน ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เจอสภาวะเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่านะคะ เอ่อ ห้าเหรียญนี่คือหมายถึงการ อาจจะบางพลังงานเนาะ อาจจะโดนโกงหรือติดขัดในเรื่องการเงินนะคะ อาจจะหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ แต่ปัญหาตรงนี้ค่ะ มัน มันคิด เฟิร์สคิดว่าบางพลังงานก็กำลังจะจบ หรือบาง บางพลังงานก็จบไปแล้วนะคะ เพราะว่ามี The Fool ขึ้นมาคือการเริ่มต้นใหม่ จะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือได้การ ได้ทำงานใหม่ที่ท้าทายนะคะ เปลี่ยนงานก็ได้ บางคนเปลี่ยนงานกำลังคิดที่จะเปลี่ยนงาน เพราะว่างาน เอ่อ ที่เก่าที่เดิมหรือสิ่งที่ทำอยู่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเอง มันรู้สึกว่าอึดอัด อ่า จะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์มากมายในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสายงานที่คุณ เอ่อ ทำมา แต่ว่ามันก็เนี่ยอย่างที่บอกเนาะ ไม่รู้ว่าคุณมีเรื่อง เอ่อ อาจจะบาง บาง อ่ะ บางพลังงานแล้วกันเนาะ มีความสงสัย ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยโดนก่อนหน้านี้นะคะ โดนบีบเข้าเส้นทางหรือเปล่า ด้วยกระบวนการของจักรวาลต่างๆนานานะคะ มีการบีบด้วยสถานการณ์ ต่างๆ อย่างเช่น เอ่อ เรื่องการเงิน การงาน หรือความรักก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็พอคุณได้เข้าเส้นทางก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องสงสัย มันมีเรื่องแปลกๆใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญนะคะ มันได้ถูกจัดวางไว้เรียบร้อยแล้ว เหมือนคุณได้มาเรียนรู้ ไอ้สิ่งที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆค่ะ ที่คุณได้เจอค่ะ ขอให้เรียนรู้กับมัน แล้วก็ มันจะดีขึ้นแน่นอน จะมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็บางพลังงานนะคะ มีความคิด เอ่อ มีแบบเหมือน มีโปรเจกต์หรือมี มี plan หลายๆอย่างนะคะ มี plan หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คิดจะทำไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือ เพราะว่ายังไม่มั่นใจ ยัง ยังมีความสงสัย ยังลังเลอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนก็ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจริงๆนะคะ แต่ว่าจริงๆมันมีทางแน่นอนนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ ให้กลับมาอยู่กับ ให้กลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆ อยู่กับความสงบ อยู่กับความเงียบเยอะๆ คุณจะรู้คำตอบ แล้วก็ฟังเสียงสัญชาตญาณ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงาน การเงิน หรืออาจจะเป็นทั้งเรื่องความรักก็ได้นะคะ มีหนึ่งเหรียญขึ้นมา ได้รับเงินก้อนโตก็ได้ในสิ่งที่คาดไว้หวังไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนที่ได้ลงทุนหรือกำลังสร้างเรื่องใดอยู่นะคะ เอ่อ มันกำลังจะเติบโตและงอกเงยขึ้นเนี่ย เหมือนเจ็ดเหรียญใบนี้นะคะ มีการเติบโตแน่นอน สิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงได้ทำไปนะคะ ผลดีแน่นอน แล้วก็ได้รับชัยชนะด้วย คุณจะ อ่า สมมติว่ามี เอ่อ ในพลังงานในนี้ใช่ไหมคะ มีการ ขายสินค้าออนไลน์หรือผลิตแบรนด์ของตัวเองนะคะ สินค้าของคุณนะคะ เร็วๆนี้จะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน มีการโปรโมท มีการยิง ad ต่างๆนานา ขอให้รู้ไว้เลยว่า ขอให้รักษา energy ดีๆไว้ รักษา passion ที่มีนะ คุณเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่มี passion หาแรงบันดาลใจเพิ่ม หา passion เติมไฟให้ตัวเองมากขึ้น แล้วตรงเนี้ยนะคะ มันจะช่วยเสริมให้งานคุณออกมาดี ดีแล้วก็ดียิ่งขึ้น ยอดก็จะยอดเยอะขึ้น หรือใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับ เอ่อ การขายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการออกมาทำงานที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองรักก็ได้ ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง เพราะทุกๆคนในนี้ค่ะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีศักยภาพ มีความเก่ง ทุกคนรู้ว่าตัวเองเก่งอะไร แต่บางทีอาจจะไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจด้วยสิ่ง สิ่งต่างๆ หลายๆอย่างที่ผ่านมาประสบการณ์หลายๆอย่าง แต่ข้างในคุณจะเป็นคนนำทางเอง ให้สัญชาตญาณนำทาง อยู่กับตัวเองเยอะๆ ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงภายในตัวเองเยอะๆ ตรงเนี้ยจะได้รับคำตอบ ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณได้ตัดสินใจนะคะ ขอให้รู้ไว้ว่ามันจะออกมาดีเสมอ นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะได้รับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเพิ่มก่อนแล้วกันเนาะ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ว้าว The Star เห็นไหม เป็นที่รู้จักแน่นอน สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำ The Tower มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้น ตอนนี้มี เอ่อ ความลังเลอยู่ เลือกไม่ถูกนะคะ แล้วก็หลายพลังงานมีการที่ได้ตื่นรู้ ได้เข้าเส้นทางแห่งการตื่นรู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ทาง เอ่อ เฟิร์สนะคะ มีกลุ่มนะคะ เส้นทางการตื่นรู้ lightworker starseed เอ่อ เข้ามาจอยกันได้ มาพูดคุยหรือมาแชร์ประสบการณ์การตื่นรู้ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตก็ได้นะคะ มาพูดคุยกัน เราไม่ตัดสินกันแน่นอน เราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ ช่องทางที่จะติดต่อเข้ากลุ่มนะคะ เฟิร์สแปะไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาเลยทักมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณมีการตื่นรู้ตระหนักรู้เริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ รู้ว่าชีวิตเนี้ยมันมีทั้งสุขและทุกข์ มัน มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ชีวิตคนเราจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรับตัวเก่งมาก เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ลังเลเรื่องอะไรอยู่ ขอให้ฟังเสียงสัญชาตญาณภายในของคุณนะคะ แยกให้ออกให้ดีว่าอันไหนคือความคิด อันไหนคือสัญชาตญาณ สัญชาตญาณคือสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ ทำแล้วมีความสุข นั่นแหละค่ะ สัญชาตญาณเราจะเรียกร้องไปในสิ่งที่มันใช่ มันใช่เอ่อตัวเราสิ่งของตัวเรา แล้วก็ให้รักษาความสมดุลนะคะ ในด้านอารมณ์ ในด้านความรู้สึกก็ได้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง เร็วๆนี้คุณจะตัดสินใจได้ก็ได้นะคะ แล้วก็มองว่าขอให้ทุกคนมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ มีความหวังเสมอ ถ้าคุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็สามารถเป็นจริงได้ เพราะก่อนหน้านี้เฟิร์สอะแบบ เออมีความคิดที่แบบเออเราอะเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แต่ก็ยังแบบมันมันยังไม่เห็นทางอะไม่รู้จะไปทางไหน แต่เหมือนตอนนี้ค่ะ คุณเจอทางและคุณมีภาพในหัวแล้วนะคะ คุณสามารถขุดมันออกมาได้ คุณสามารถดึงดึงศักยภาพดึง passion ของคุณ แล้วก็เชื่อมั่นเนี่ยอ่าบางพลังงานนะอาจจะมีความที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองตรงนี้อยากให้รู้ไว้ทุกคนมีศักยภาพและมั่นใจในตัวเอง มันก่อนที่หน้าเนี่ยอาจจะเจอสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้เราแบบด้อยค่าหรือไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเองตรงนี้ขอให้ดึงขึ้นมา คุณได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล ขอให้คิดไปในทางบวกเข้าไว้ positive thinking เข้าไว้นะคะ แบบว่าคิดบวกไม่ว่าจะยังไงก็ตาม จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ขอให้รู้ไว้ว่าคุณจะจัดการมันได้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะปัญหาอะไรที่เข้ามาบททดสอบหรืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามา คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันผ่านมาคุณก็ผ่านมันไปได้ทุกทุกทุกบททดสอบนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตกอยู่ในห้วงความคิดหรือความเครียดคิดมากอยู่ในพลังงานลบ ตรงนี้จะทำให้คลื่นความถี่ของคุณต่ำใช่ไหม แล้วมันจะดึงดูดแต่สิ่งที่เป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ลบๆเข้ามาในชีวิต แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีเอ่อเอ่อความคิดที่เป็นบวกนะคะ คิดไปในเชิงบวก คิดมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ว่าสิ่งดีๆมันเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ยเอ่อทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะว่าผีเสื้อเนาะผีเสื้อหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขอให้มองไปในเชิงที่บวก ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเข้ามาค่ะ ขอให้คุณหาข้อดีตรงนั้น แล้วก็อย่าลืมเอ่อความสุขเล็กๆในชีวิตนะคะ อย่ามองข้ามความสุขเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบทุกวันนี้เรามีข้าวให้กินก็แบบมันก็ดีแล้วอะแบบว่าเหมือนให้ยืนยันและยอมรับแล้วก็ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราแบบมันที่เรามีอยู่ตรงหน้าค่ะ บางคนอาจจะมองข้ามไปด้วยความที่ไปยึดติดกับเงินอะไรมากมาย แต่เฟิร์สไม่ได้หมายถึงเงินมันไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเงินมันไม่ เงินมัน ไม่ได้หมายถึงว่า เงินไม่มีค่าใช่ไหมเอ้ยเงินมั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 นเราต้องใช้เงินใช่ไหมถูกต้องแล้ว แต่ว่าเหมือนตอนนี้ค่ะ กระบวนการจะ บีบเอ่อจะเขาเรียกอะไรบีบบีบสถานการณ์ให้เราเจอแต่ปัญหาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาโฟกัสที่ปัจจุบันว่าปัจจุบันเราสามารถหาอะไรเออเราสามารถหาความสุขได้เออเราสามารถหาความสุขได้จากไหนมั่งในปัจจุบันที่เรามีอยู่ อย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมเฟิร์สก็ประสบปัญหาทั้งเรื่องการเงินหรือการงานมันก็มีสะดุดบ้างเนาะทุกๆคนทุกคนเจอเหมือนกันหมดอยู่ที่มากหรือน้อยนะคะ ก็ไม่ต้องไปวัดตรงนั้น ก็เหมือนให้กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ดูว่าอะไรเป็นความสุขอะไรที่ทำได้ณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ออกไป grounding ไปสัมผัสธรรมชาติบ้างนะคะ ไปผ่อนคลาย relax อยู่ใกล้ๆธรรมชาติ grounding ก็คือการยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินนะคะ ไปรับพลังงานจากพระแม่ธรณีพระแม่ไกอาก็ได้นะคะ แล้วก็แสงอาทิตย์ก็เช่นกันค่ะ สามารถล้างพลังงานลบได้ คลื่น คลื่นเสียงใน YouTube ก็ได้นะคะ เอ่อ บางคนมีการนั่งสมาธิแล้วเนาะ หรือใครที่ไม่เคยนั่งสมาธิหรือฝึกสมาธิก็ลองทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนสมาธิ นั่งสมาธิหรือแบบไหนก็ได้ค่ะ หรือใครที่ไม่ชอบหรือไม่ถนัดจริงๆ เริ่มจากการอยู่กับลมหายใจณปัจจุบันบ่อยๆ อย่างเช่นไม่ว่าเราจะกินข้าว หรือเราจะทำอะไรอยู่ ลดแบบว่าอย่าเพิ่งไปคิดมันอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ กลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าออกพุทโธ หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ใคร เอ่อ ชอบหรือสะดวกแบบไหนนะคะ ลองดู แล้วตรงนี้จะมันจะมีเสียงข้างในใจ คุณจะแบบปิ้งแวบขึ้นมา มันจะมีคำตอบจากสิ่งที่แบบคุณตามหานะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดอยู่แบบนั้น มันจะ มันจะไม่เจอคำตอบเนาะ มันจะเหมือนติดกับดักเห็นไหมเนี่ย มันจะเหมือนติดกับดัก เหมือนเราแบบไปปิดตาตัวเองไว้ ไปมัดตัวเองไว้ทั้งๆที่จริงอ่ะ มัน มันแบบ มันง่ายมากเลย ก็คือหยุดคิดก่อนเนาะ บางคนแบบอาจจะมีสภาวะที่คิดมาก แบบว่าอาจจะมี เอ่อ เมื่อกี้มันตัดไปเนาะ ขอโทษนะคะ ก็คือแบบเหมือนอาจจะลังเลคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเนี่ยหลายพลังงานนะคะ มีการเริ่มมาตระหนักรู้ เริ่มเข้าใจชีวิต เริ่มรู้แล้วว่า เอ่อ อะไรมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ อ่ะ เพิ่มเติมเนาะ อ่า Devil Devil ในที่นี้เฟิร์สจะ ตีความเป็นเกี่ยวกับอัตตาตัวตนแล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอีโก้ อ่ะ อีโก้แล้วกันเนาะ บางคนก็รู้คำว่าอีโก้ แบบบางทีเราทิฐิ ความมีอีโก้ ความกลัว หรืออะไรที่เป็นพลังงานลบต่างๆนานาค่ะ หรือการยึดถือถือมั่นในตนเอง หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เมื่อคุณวางอีโก้ได้เนี่ย ค่อยๆเคลียร์ไปค่ะ ทุกคนมีหมด ทุกคนจะมีอัตตา แต่ว่าพอเริ่มเข้าสู่การตื่นรู้ใช่ไหม เริ่ม เริ่มมาอยู่ในกระบวนการการตื่นรู้ เริ่มเข้าเส้นทางมาปฏิบัติมาเริ่มแบบ เอ่อ เริ่มแบบมีความสงสัยว่าเราสรุปแล้วเราเกิดมาทำอะไร เออ เราเกิดมาเพื่อโลกนี้มาแบบชดใช้ เออ ชดใช้กรรมหรอ จริงๆไม่ใช่ ทุกคน ทุกคนมาเรียนรู้เพื่อที่จะยกระดับจิต ยกระดับจิตวิญญาณ แล้วก็ที่จะมาเรียนรู้เส้นทาง เพื่อที่จะเติบโตไปนะคะ แล้วก็เคลียร์อัตตาความเป็นตัวตนที่อะไรที่มันเป็นลบอะค่ะ แล้วก็ความยึดถือยึดมั่นในตนเอง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ฉันอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรเงี้ย คือให้เปิดใจมากขึ้น เปิดรับสิ่งต่างๆ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดี ลองรับฟัง แล้วก็ลองปฏิบัติ ลองทำดูก่อนนะคะ หรืออันนี้อาจจะเป็น เอ่อ กำลังตกอยู่ใน เขาเรียกอะไร ความคิดหรือการยึดติดก็ได้ค่ะ การยึดติด การคาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความรัก การเงินก็ได้ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อนาคตก็ได้ค่ะ แบบว่าเหมือนเราไปยึดติดกับอนาคตมากไปว่าเราต้องสำเร็จอย่างนี้อย่างนั้น เราต้องมีบ้านมีรถมีอะไรเงี้ย ขอให้ผ่อนคลายตรงนั้นปล่อย free will ค่ะ แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดี ที่สุดอะไรที่ทำได้นะปัจจุบัน อะไรที่มีความสุขในปัจจุบันเนี่ยค่ะ กระบวนการจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลก็ตามค่ะ เขาจะค่อยๆแบบเขาจะ support เรื่อยๆ ถ้าเมื่อคุณเริ่มเข้าใจมากขึ้น คุณเริ่มมีการตระหนักรู้มากขึ้นใช่ไหมคะ ก็ เอ่อ คุณจะมันจะง่ายขึ้น พอคุณได้ตัดสินใจปุ๊บนะ คอย คุณคอยสังเกตให้ดีนะคะ พอตัดสินใจปุ๊บ อ่ะ ฉันทำอันนี้แหละ ฉันเลือกแล้ว อ่ะ อย่างเฟิร์สยกตัวอย่างเลยนะ ก่อนหน้านี้เฟิร์สไม่ได้บอกให้ใครแบบลาออกจากงานนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เฟิร์สทำงานประจำใช่ไหม แล้วมัน แล้วมันรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่ใช่ทางเฟิร์ส เฟิร์สทำแล้วมันรู้สึกเบื่อ เบื่อ เบื่อ แล้วทีเนี้ย เออ อยู่ดีๆมันก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทราย มีสัญญาณมาว่าแบบจาก YouTube เนี่ยแหละค่ะ ว่าเราเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ เราเป็นคนที่เก่งนะจงเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง ชอบอะไร ลองนึกดูดีๆ เฟิร์สก็กลับมาอยู่กับตัวเองใช่ไหม ช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งก่อนที่จะเข้าเส้นทาง กลับมาอยู่กับตัวเองบ่อยๆ อยู่กับตัวเองเยอะๆ พอรู้แล้ว รู้แล้ว เอ้ย ฉันอยากจะช่วยแบบ ฉันชอบแบบว่า เฟิร์ส เฟิร์ส อ่ะ พูด ไม่ใช่ฉันสิ เฟิร์สอยากจะแบบช่วยเหลือผู้คน เฟิร์สชอบช่วยเหลือผู้คน แล้วก็อยากชอบดูดวง อืม ชอบดูดวง อยากอ่านไพ่ เคยซื้อไพ่มานานมากแล้ว แต่ไม่เคยแบบได้สนใจเลย แล้วก็ไม่ได้แบบนั่งสมาธิด้วย ทีเนี้ย พอถึงเวลาช่วงจังหวะชีวิต เมื่อช่วงจังหวะเรามันมาถึงอะนะคะ พอมันมีเนี่ย เฟิร์ส เฟิร์สเจอใบนี้เหมือนกัน <laughs> ตอนที่เฟิร์สดูคลิปใช่ไหม มีใบนี้ขึ้นมา อ่ะ ทีนี้เฟิร์สเปลี่ยนแปลงเลย เฟิร์สตัดสินใจเลย เลือกตามสัญชาตญาณตัวเองเลย ให้สัญชาตญาณนำทางเลย ฉันชอบอะไร ถามในใจ กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับความสงบ ใช่ไหม ในใจบอกว่าเอาเลย เชื่อมั่น แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างง่ายไปหมดเลย ทุกอย่างเหมือนจับวาง จัดวางให้เฟิร์สเรียบร้อยเลยค่ะ คือไม่รู้ว่าใครจะเจอสถานการณ์เดียวกับเฟิร์สมั่งนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันกักขังคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความยึดติดอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวคุณจะเคลียร์ออกได้ ทุกๆคนนะคะ energy ทุกๆคนใน ใน ในเนี้ย คือดี แล้วก็ขอให้คิดบวกเข้าไว้
มาเร็วเร็ว
นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่
มาเร็ว
ยานโลกเนาะ ไม่ได้ใช้หลายคลิปแล้วนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไกด์หรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ อีกอย่างสุดท้ายขอ ขอพูดอีกรอบ พูดซ้ำหลายรอบแล้วเนาะ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคือลูกรักของจักรวาล คุณ เอ่อ ไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตานะคะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ มันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ ขออภัยนะคะ เสียง เสียงหลาน เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตรงเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เข้ามาปัญหาอะไร มันเป็นแค่บททดสอบเฉยๆ สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะไกด์อะไรเพิ่มเติมกับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากไกด์อะไรเพิ่มเติมกับคนที่เข้ามาชมคลิปคะ
โทรศัพท์ไปไหน โทรศัพท์
ใบแรกนะคะ ศัตรูพ่ายแพ้ อ่า ใบที่สอง บริวาร
ไปแล้ว
ใบที่สาม ปลง อืม บางคนปลงแล้วเนาะ มีความปลง เลขอาถรรพ์ มีใครอาจจะเกี่ยวข้องกับเลขสิบสามก็ได้ เลขเจ็ดก็ได้ หกสิบเจ็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด สามศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้า ก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้อง แต่เฟิร์สมองว่าเลขอาถรรพ์เนี่ยอาจจะเป็น อยาก ไม่อยากให้มองว่าเป็นเลขอาถรรพ์ อยากให้มองว่ามันเป็น lucky number นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นบวกทุกคน ของอาถรรพ์ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ มีใคร อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพูดทีเดียวนะ พ่อแก่
ไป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 
เห็นไหม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คิดการใหญ่
ไป
คู่รัก ว้าว โรเล็ก เสน่ห์ทางวาจา ว้าว หลายๆคนนะ อุ้ยธาตุน้ำสมบูรณ์
พอดีเก็บเก็บกระดาษเดี๋ยวแม่ไปเอาที่นอน
สุดยอดประมาณนี้นะกันนะ ศัตรูพ่ายแพ้ไม่ว่า
ไปเร็วไปเร็ว
อยากให้คุณรู้ไว้เลยัค่ะ
โอเคคร บ
ไม่ว่าไม่ต้องไป
อย่าเสียงดังให้เฟิร์สอ่านให้
สนใจอะไรเลยกับ เอ่อ เสียงภายนอกรอบข้าง ไม่ว่าใครจะว่าคุณยังไง หรือใครคิดไม่ดี ไม่ต้องสนใจนะคะ ใช้ความเมตตา ใช้ความอภัยของคุณ เพราะว่าทุกๆคนเป็นคนที่มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี เป็นคนที่แบบมีจิตที่จิตใจที่เมตตา อืม ก็ให้รู้ไว้ว่า ไม่ต้องไปแค้น ไม่ต้องไปโกรธเกลียดใครก็นะ ก็ตามนะคะ ที่แบบว่าเป็นคนที่คิดไม่ดีหรือทำไม่ดีค่ะ
ไหนกระดาษผมอะ
สุดท้ายแล้วเขาจะแพ้ภัยตนเองนะคะ แล้วก็คุณมีบริวาร หรืออาจจะ อันนี้เฟิร์นไม่แน่ใจเนาะ อาจจะบางคนเป็น เอ่อ หัวหน้าก็ได้ค่ะ บริวารที่อยู่รอบข้างนะคะ ตอนนี้อ่ะคุณอาจจะ เมินเพิกเฉยด้วยด้วยสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อาจจะมีการพูดคุยกับ เอ่อ คนรอบข้างมากขึ้นก็ได้นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเฟิร์สก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อ อะไรยังไง แล้วก็ปลงนะคะ ก็คือปัญหาต่างๆนานาที่มันแก้ไขไม่ได้ ก็บาง บางที เอ่อ ไพ่ใบนี้อาจจะเตือนว่าให้ปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันยังแก้ไม่ได้ก็ลองปล่อยวางไปบ้างนะคะ แล้วก็ของอาถรรพ์ อืม อันเนี้ย เฟิร์สอะไม่ใช่แบบว่าสายที่รู้เรื่องเกี่ยวกับของดำของไสยศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าให้ดูดีๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะมูอะไรมานะคะ ก็เนี่ยมันมีขึ้นมาใน ในหัวเฟิร์สนะว่า เออ สิ่งที่คุณได้มูมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ดูดีๆว่า เป็นเกี่ยวกับสายดำหรือเปล่านะคะ ให้ เอ่อ ลองเช็คดีๆ แล้วก็แต่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่หรือฤาษีหรือปู่ฤาษีหรืออาจจะเป็นครูรุครูบาอาจารย์นะคะ มีมากมายเลยนะคะ เอ่อ เอ่อ สิ่งหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือก็ได้นะคะ มีการสนับสนุนจาก เอ้ย คุณ เอ่อ คุณได้รับการสนับสนุนจากท่านท่านทั้งหลายนะคะ แล้วก็คิดการใหญ่ คิดการใหญ่ก็ตรงตัวเลยเนาะ คุณอาจจะกำลัง เอ่อ คิดเรื่องงานอยู่นะคะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นภาพ มันมีภาพขึ้นมาในหัวนะคะ แสดงว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปได้ แล้วพอคุณลงมือทำอ่ะ มันจะค่อยๆขยับขยายค่ะ ไปทีละขั้น มันจะไปทีละขั้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คู่รัก เออ ในนี้อาจจะได้เจอคู่รักก็ได้ หรือใครที่ เอ่อ มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่
อาบน้ำก่อนให้
จะอยู่กันไปด้วยแบบจวบจนวันสุดท้ายเลยก็ได้นะคะ คู่รักไปเนี้ยจะมีคู่ ในไพ่สำรับนี้ใช่ไหม จะมีคู่บารมี คู่รัก คู่ยักษ์ อะไรเงี้ย คู่รักก็จะเป็น เอ่อ อยู่กันจน เอ่อ วันสุดท้ายเนาะ ประมาณนี้จะช่วยสนับสนุน support กันก็ได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจา วาจาเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกไปอะค่ะ ถ้าพูดไปในสิ่งที่ดีก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา เมื่อคุณพูดอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เอ่อ อย่างเช่นแบบด่าทอ หรือการที่พูดคิดลบกับตัวเอง พูดอะไรที่เป็นสิ่งลบๆว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งอย่างงู้น ฉันไม่เก่งอย่างนี้ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่ ฉันแบบเหมือน เหมือนเป็นคุณไปตัดไปบล็อก บล็อกสิ่งดีๆที่จะเข้ามาโดยทางคำพูดแล้ว เพราะคุณเป็นคนที่มีวาจาที่มีเสน่ห์ทางวาจา ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามอะค่ะ ขอให้พูดไปในเชิงที่ดี แต่จริงๆคุณ คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าควรพูดอะไรยังไงกับใคร กับใครอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ธาตุน้ำสมบูรณ์นะคะ หมายถึงความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ มีการที่คุณรู้สึกดีขึ้นแล้ว คุณมีกำลังใจ แล้วก็คุณแบบว่าสามารถปรับ เอ่อ ปรับสมดุลในทางอารมณ์ได้มากขึ้นและดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้รู้ไว้ แล้วก็เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยในกองนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ มาเรียนรู้หรือมาคุยกันพูดคุยจริงๆในกลุ่มก็คุยกันเรื่อยเปื่อยค่ะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็เข้ามานะคะ เออ ใครรู้สึกว่า เออ เหงาๆแบบว่าไม่มีเพื่อนคุยในนี้ก็คุยกันเรื่อยเปื่อย มีทั้งเลข Angel Number อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ๆก็ลองมาดูนะคะ อยากให้เปิดใจกว้างให้กว้างแล้วก็เข้ามานะคะ พูดคุยกันได้แบบ free will แบบว่าชิลๆเลยตามสบายเลยนะคะ ไม่มีใครตัดสินใคร ก็คิดนึกซะว่าพวกเราเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เฟิร์สก็ ขอจบการอ่านไพ่คลิป random เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ